ที่จะเดินทางไปเยือนที่อิหร่านในช่วงของสัปดาห์หน้า ประเด็นสำคัญที่สองผู้นำระหว่างรัสเซียกับอิหร่านจะมีการพูดคุยกันก็คือ เรื่องของการจัดส่งอาวุธนะครับไปช่วยรัสเซียเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งตรงนี้นี่เองนะครับอาจจะทำให้ทางสหรัฐเองมีข้อกังวลใจครับว่าการที่จะไปช่วย รัสเซียในการรบเพิ่มเติมนั้นอาจจะไม่เป็นผลดีนะครับ ซึ่งยูเครนเองตอนนี้ก็เตรียมพร้อมรับมือในสิ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นการรุกคืบโจมตีครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของรัสเซียในแถบ ทางฝั่งตะวันออกของประเทศยูเครน เพราะว่าทางรัสเซียเองต้องการที่จะควบคุมพื้นที่ได้แบบเบ็ดเสร็จในแถบภูมิภาคดอนบาส ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่อุตสาหกรรม หลังจากตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมากองกำลังของรัสเซียสามารถยึดแคว้นลูฮันส์ในแถบดอนบาสได้แล้วอย่างสิ้นเชิง ในช่วงเวลานี้ก็ได้มีการระดมยิงปืนใหญ่โจมตีพื้นที่บางส่วนของแคว้นโดเนตสที่อยู่ในภูมิภาคดอนบาสเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะหวังยึดครองให้ได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด โดยทางผู้ว่าการแคว้นโดเนตสบอกว่าตอนนี้รัสเซียพยายามเสริมกำลังทหารครั้งใหญ่ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะที่เมืองบักมุตก็เมืองซิเวอร์สกี้รวมไปถึงเมืองสลอเวียนกับครามาตอสนอกจากนั้นรัสเซียยังได้ใช้วิธีการโจมตีทางอากาศเพื่อทำลายสนามกีฬาที่ถูกใช้เป็นสถานที่ในการฝึกซ้อมสำหรับนักกีฬาโอลิมปิกของยูเครนอีกด้วย ส่วนทางฝั่งของยูเครนเองนะครับรัฐมนตรีกลาโหมของยูเครนบอกว่ายูเครนเองก็จำเป็นจะต้องมีระบบป้องกันภัยทางอากาศ และระบบขีปนาวุธเป็นของตัวเอง ดีกว่าที่ตอนนี้นะครับใช้ระบบเดิม ระบบเดิมเนี่ยก็คือเป็นระบบไอรอนโดมซึ่งเป็นระบบป้องกันที่อิสราเอลส่งมาให้ โดยมีการอธิบายเพิ่มเติมว่าทำไมไอรอนโดมถึงไม่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ย้ำถึงความจำเป็นที่หลังจากนี้ในอนาคตยูเครนจะต้องพัฒนาระบบป้องกันขีปนาวุธของตัวเอง ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในการรับมือการโจมตีจากรัสเซียนะครับ เพราะว่าเหตุผลที่มีการอธิบายเพิ่มเติมก็คือ ระบบป้องกันภัยทางอากาศไอรอนโดมของอิสราเอลจริงๆแล้วนะครับก็มีประสิทธิภาพระดับหนึ่งในการปกป้องน่านฟ้าได้ดี แต่ถ้ามาเทียบแล้วการจะปรับมาใช้กับการดูแลและป้องกันน่านฟ้าของยูเครน จะไม่มีประสิทธิภาพได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าไปดูข้อมูลทางเทคนิคของไอรอนโดมจริงๆแล้วคือสร้างขึ้นเพื่อไว้ใช้สำหรับการป้องกันการโจมตีจากขีปนาวุธที่อยู่ในระดับต่ำและพิสัยใกล้ประมาณเพียงแค่ สี่ถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง ยกตัวอย่างเช่น การป้องกันการยิงจรวดที่ข้ามมาจากเขตฉนวนกาซา แน่นอนว่าทางอิสราเอลมีการพัฒนาไอรอนโดมขึ้นมาเพื่อไว้ใช้การโจมตีเฉพาะพื้นที่นี้นะครับ แต่ทีนี้พอมาประยุกต์ใช้กับทางด้านฝั่งยูเครน คงไม่สามารถป้องกันการโจมตีได้ทั้งหมด ซึ่งจุดนี้นะครับด้วยลักษณะปัจจัยก็มีความแตกต่างกัน เนื่องจากว่า ใน พื้นที่ยูเครน
Часів Яр на Донеччині.
มีการโจมตีด้วยขีปนาวุธวิถีโค้ง
Вчора
และขีปนาวุธร่อนของรัสเซีย
завдали удару по двом багатоповерхівкам.
และ ระดมยิงกัน
На той час у списку загиблих
มาพร้อมๆกันจำนวนมาก
тридцять одна
นอกจากนั้น ไอรอนโดมของอิสราเอลยังไม่สามารถจะใช้ป้องกันจรวดที่มีความเร็วมากกว่ามัคสองหรือว่ามัคทูได้อีกด้วย ซึ่งการสกัดกั้นอาวุธของฝ่ายตรงกันข้ามในแต่ละครั้งจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงมากนะครับ ดังนั้นนี่คือเป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมยูเครนจำเป็นจะต้องพัฒนาระบบป้องกันด้วยตัวเองหลังจากนี้ ซึ่งเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับทางด้านประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครน พยายามออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลอิสราเอล ขายระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศไอรอนโดมเนี่ยนะครับให้กับยูเครน เพื่อที่จะใช้ป้องกันการโจมตีจากทางรัสเซียได้ ซึ่งก่อนหน้านั้นเองอิสราเอลก็พยายามจะเพิกเฉยต่อประเด็นคำร้องของยูเครน แต่ว่าก็ได้มีการผ่อนคลายในภายหลัง แล้วก็ให้ทางยูเครนนำมาใช้ แต่ปรากฏว่าตอนนี้ประสิทธิภาพของไอรอนโดมที่อิสราเอลส่งมาให้อาจจะไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอในการรับมือกับการโจมตีอย่างหนักหน่วงของรัสเซียได้ ทีนี้ครับ